แบบฝึกหัด สองจุดหนึ่งศูนย์ นะคะ โจทย์ปัญหาการบวก ข้อที่หนึ่ง เติมตัวเลข เขียนประโยคสัญลักษณ์ และหาคำตอบนะคะ มีต้นหอม สองต้น ตรงนี้นะคะ ต้นผักชี หกต้น ตรงนี้นะคะ มีต้นหอมและต้นผักชี ทั้งหมดกี่ต้นนะคะ โจทย์ถาม มีต้นหอมและต้นผักชี ทั้งหมดกี่ต้น โจทย์บอก มีต้นหอม สองต้นนะคะ มีต้นผักชี หกต้นนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ เราก็จะได้ สอง บวก หก เท่ากับ อะไรนะคะ คำตอบนะคะ มีต้นหอมและต้นผักชีทั้งหมด สองบวกหก ก็เท่ากับ แปด ต้นนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สองนะคะ แก้โจทย์ปัญหา ข้อที่ สองจุดหนึ่ง นะคะ พ่อมีมะละกอสุกสามผล มะละกอดิบสามผล พ่อมีมะละกอทั้งหมดกี่ผล โจทย์ถาม พ่อมีมะละกอทั้งหมดกี่ผล โจทย์บอก พ่อมีมะละกอสุกสามผลนะคะ มะละกอดิบสามผลนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ สาม บวก สาม นะคะ คำตอบ พ่อมีมะละกอทั้งหมด สามบวกสาม เท่ากับ หก นะคะ ต่อไป สองจุดสอง นะคะ ครูมีเมล็ดถั่วเขียว ห้า ถุง ซื้อมาเพิ่มอีก สาม ถุง ครูมีเมล็ดถั่วเขียวทั้งหมดกี่ถุงนะคะ โจทย์ถาม ครู มี เมล็ด ถั่วเขียว ทั้งหมด กี่ถุง โจทย์บอก ครู มีเมล็ด ถั่วเขียว ห้า ถุง ซื้อ มา เพิ่ม อีก สาม ถุง เราก็จะได้ประโยคสัญลักษณ์เป็น ห้า บวก สาม นะคะ คำตอบ ครูมีเมล็ดถั่วเขียวทั้งหมด ห้าบวกสาม เท่ากับ แปด ถุง นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สาม เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ สามจุดหนึ่ง มีคนทำความสะอาดห้องเรียน เก้า คน มีคนอาสาช่วยอีก หนึ่ง คน มีคนทำความสะอาดห้องเรียนทั้งหมดกี่คน ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ เก้าบวกหนึ่ง นะคะ คำตอบ มีคนทำความสะอาดห้องเรียนทั้งหมด เก้าบวกหนึ่ง ก็จะเท่ากับ สิบ คนนะคะ ต่อไป สามจุดสอง หน้าโรงอาหารมีคนยืน สี่ คน คนนั่ง สาม คน มีคนอยู่หน้าโรงอาหารทั้งหมดกี่คน ประโยคสัญลักษณ์ สี่ บวก สาม นะคะ คำตอบ มีคนอยู่หน้าโรงอาหารทั้งหมด สี่บวกสาม เท่ากับ เจ็ด คนนะคะ ต่อไป สามจุดสาม ใบบัวซื้อขนม ห้า ชิ้น แม่ค้าแถมให้ หนึ่ง ชิ้น ใบบัวมีขนมทั้งหมดกี่ชิ้น ประโยคสัญลักษณ์นะคะ ห้า บวก หนึ่ง นะคะ คำตอบ ใบบัวมีขนมทั้งหมด ห้าบวกหนึ่ง เท่ากับ หก ชิ้นนะคะ